ชนะ เรื่องของกระแสลมให้ได้นะครับ ฝั่งต้านลมฝั่ง ที่สวยครับลูกนี้ นะครับ ทันไหมพี่ตั๊ดทันอยู่ครับวีออส ยังได้อยู่ครับแตะไม่เอาได้ครับได้พี่ตั๊ดได้แต้มครับ
หนึ่งโอ้โหสวยลูกนี้
ดูที่ว่าจะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับพี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ บรรยายการแข่งขันใน Terminal 21 Korat นะครับ Girls Single รอบ 32 ครับ ไม่ใช่สิรอบ 16 ครับ วันที่ 3 นะครับ ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการแข่งขันระหว่าง Citrus Pornnatcha Boonchu นะครับ Citrus Pornnatcha VasinBC กับวีออสนะครับ สโมสร ชื่อยาวครับยังจำไม่ได้สักทีขออภัยด้วยครับ แต้มตอนนี้นะครับ 4-1 ครับวีออสเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ของโค้ชหนึ่งนะครับ 5-1 ครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะฮะสนาม Terminal 21 นี้เป็นเรื่องที่ชนะ เรื่องของกระแสลมให้ได้นะครับ ฝั่งต้านลมฝั่ง ที่สวยครับลูกนี้ 2-6 ครับ เกมหนึ่งเพิ่งเริ่มต้นนะครับ วีออสครับ วีออสเต็มรุ่นนะครับปีนี้ ส่วนซีตัสปีรุ่นครับ แต้มตอนนี้ 7-3 ครับ วีออสเสิร์ฟครับซีตัส รับทันไหมน้ำหนักยังได้อยู่ครับซีตัส พยายาม เป็นตัดนะครับแต่ว่าน้ำหนักในเรื่องของทิศทาง control ยากครับ เรายากเขาก็ยากนะครับ โอ้โห ตอนนี้คะแนนไหลนะครับมาที่วีออสนะครับ 9-3 นะครับ ออกครับ 11 ครับ Energy นะครับ Energy ของโค้ช Energy ของนักกีฬานะครับ Energy ของพ่อแม่นะครับ ส่งผลหมดนะครับ การช่วยกันประคับประคองบรรยากาศให้ พร้อมออกศึกนะฮะ พร้อมรบนะฮะ ยามสงบ กับยามรบเนี่ยบรรยากาศ Energy ต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับใครทำได้ดีก็ เอาชนะชัยชนะไปใคร ทำยัง อ่อนแอปวกเปียก ยามรบเหมือนในยามสงบก็จะต้องรับผลในสิ่งที่ตัวเองได้เป็นนะครับอันนี้ที่พี่เอกเห็นมาแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ของนักกีฬาของทุกๆคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสนามนี้นะครับ วีออสครับซิตัสครับ 12-3 ครับคะแนนห่างมากนะครับ สวยครับวีออส น้ำหนักดีครับแล้วก็ overhead ใช้ประโยชน์ของลมเลยครับ Badminton มี3เกมครับ โอ้โหสวยครับวีออส14ครับ ต้านลมนะครับ ก็ใช้จังหวะแล้วก็ประสบการณ์จาก2วันที่ผ่านมาทำให้สามารถจะ เข้าใจทิศทางของลมได้ดีครับ ต้อง แก้เกมให้ได้ครับ เกมนี้แก้อะไรไม่ได้ก็ปล่อยไปเกม2แล้วครับตอนนี้ พลาดกันง่ายๆครับพลาดกันเองครับ เลขสวยนะครับ วันนี้คือวันที่3ของการแข่งขันนะครับ สวยครับทันไหมโอ้โหยังได้อยู่แต่ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> เดินทางกันมาถึงวันที่3นะครับของโค้ชพ่อโค้ชแม่ ผู้ฝึกสอนโค้ช ครอบครัวนักกีฬาที่มาจากสโมสรทั่วประเทศนะครับ ไล่มาแล้ว15ครับ เราอยู่ในรายการ Granular-Tiplife นะครับ Terminal 21 โคราชนะครับอยู่ที่ Terminal 21 โคราชนี่ ค่าครองชีพ แบงค์แดงมีทอนนะครับ ทานอาหารได้ แต่ไปอยู่ห้างอื่นนี่ แบงค์แดงไม่พอนะ <laughs> ถือว่านี่คือจุดเด่นของศูนย์การค้า Terminal 21 เลยครับ ตอนนี้ 7 นะครับ 17 ครับ สวยมากครับซิตัส 87 ครับ ค่อยๆมาครับ
สนามที่สามชายเดี่ยว
สวยครับ แต่ว่าแหมลงหรือออกครับ ไลน์แมนก็ 50-50 นะฮะ แต่ให้ลงนะครับ ลูกมันเร็วมากนะครับบางที
สนามที่สามชายเดี่ยว
โอ้โห เอาละครับ วีออสอีก 2 แต้มนะครับ ก็จะปิดเกมที่ 1 ได้นะครับ ทันไหมซิตัสทันอยู่ครับวีออส ถ้า control น้ำหนักไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ 99 ครับ นั่นแหละครับ 10-19 ครับ
สนามที่หนึ่งชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า13 ปีที่หนึ่ง ชาย
หลอกครับ สวยครับ
อาจารย์นภัส อรุณ
match point ครับ
จากทีมชนะ
10-20 ครับ
สนามที่หนึ่ง ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า13 ปีที่หนึ่ง
สวยมากครับ
ที
11-20 ครับ อาศัยจังหวะนะครับ เปลี่ยนทางนะครับ เปลี่ยนหน้าไม้ สวยครับ 12-20 ครับ วีออสยัง ปิด match point ไม่ได้นะครับ เป็นครั้งที่ 2 ครับ เกมมาที่ซีตัสครับ โอ้โห จริงๆ ถ้า เล่นจังหวะนี้นี่แต้มอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าจับทางได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์ต่อในเกมที่ 2 นะครับ ว่าซีตัส Pornnatcha นะครับ VasinBC กับวีออสนะครับ สโมสร ไม่เข้าปากพี่เอกเลยต้องขอโทษด้วยครับ จำได้ แล้วเราก็ปรับแก้กันต่อครับ ยังได้อยู่วีออสซีตัสหาทางอยู่ สวยมากครับน้ำหนักดีครับ ไล่มาแล้วครับ 10-11 ครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยไป 12-10 ครับ ลุ้นครับมีลุ้นครับ โอ้โห เป็นทรงครับ 14-11 ครับ ยังมีให้ลุ้นนะครับช่วงแก๊ปยังไม่ห่างกันมากนะครับ ทุกคนที่ชมอยู่สามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาให้กำลังใจนักกีฬาแล้วก็โค้ชแล้วก็โค้ชพ่อโค้ชแม่ได้นะครับ เราต้องการการแสดงความคิดเห็นครับ รับชมมาจากที่ไหน Gen Y ครับอายุประมาณสัก 35 PK Podcast ของพ่อแม่ของโค้ชที่ได้เชิญมา แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ให้ประสบการณ์กันก็น่าจะครับ พี่ออสเริ่มทิ้งห่างนะครับ 18-11 ครับ เราอยู่ใน รอบ 16 นะครับ ของหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ Girls Single U13 ครับ จัดโดยสมาคม Badminton แห่งประเทศไทยในเลเวลที่ 2 นะครับ เจ้าภาพผู้จัดก็จะเป็นแกนูล่าครับ สนับสนุนโดย Tiplife Tiplife นี่เป็น ยังได้อยู่ยังแตะไม่เอาได้ครับได้สิตัดได้แต้มครับ ดูซิว่าจะ game point สำเร็จไหมนะครับสำหรับพี่ออสนะครับ ไล่มาแล้วครับ 13-20 ครับให้มาติดตามกันนะครับ ปิดเกมได้ครับแสดงความยินดีกับ Trinity Fusion Club นะครับ Vios นะครับ แล้วก็วัสิน BC สำหรับซีตัส Girls Single อายุต่ำกว่า 13 ปีก็สุดที่รอบ 16 ครับ อย่างที่บอกครับเราแข่งขันในตลอดปี 2025 อารมณ์เหมือนกับเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนซีตัสตีปีรุ่นเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ ปี 2023 นะครับ 2023 ที่ปีรุ่นไปตี Toyota Youth นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็คืออยู่ที่ 4-5 แต้ม 6-7 แต้มนี่นะครับ นั่นคือช่วงที่ปีรุ่นครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ และอย่าลืมไปติดตามช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ กดตามกดกระดิ่ง See First ไปครับ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับ อัปโหลดทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์นะครับ คลิปใหม่ๆ และถ้ามีไลฟ์เมื่อไหร่ มีเรื่องที่น่าสนใจเมื่อไหร่พี่เอกก็จะไลฟ์สดขึ้นมาทันทีเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ